กันบ้างนะครับ ทางด้านจังหวัดลำพูนนั้นเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจังหวัดลำพูนได้สร้างความรู้ให้กับกลุ่มแรงงานนอกระบบนะครับ แล้วก็แรงงานอิสระร่วมสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อรับสิทธิในความคุ้มครองนะครับ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคม จัดขึ้นโดยประกันสังคมจังหวัดลำพูนนะครับ เพื่อที่จะสร้างฐานรากในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของแกนนำเครือข่ายประกันสังคม เพื่อที่จะได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ แล้วก็การได้รับจากการประกันสังคม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็แกนนำเครือข่ายต่างๆ เข้ามาร่วมในการรับฟังเป็นจำนวนมากนะครับ
ทางด้านของนางอัชราบัวทองประกันสังคมจังหวัดลำพูนนะคะก็บอกว่ารัฐได้สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมแล้วก็เหมาะสมกับทุกคนทุกช่วงวัยแล้วก็ทุกเพศทุกกลุ่มค่ะเพื่อจะให้สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ
ครับ